สนามฟุตซอลนะคะที่บอกว่ามีการทุจริตกันเนี่ยนะคะ ซึ่งทางด้านของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมค่ะ พยานหลักฐานการทุจริตโครงสร้าง โครงการสร้างสนามฟุตซอลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ บอกว่าให้ทันสรุปผลในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในขณะที่ครูก็ยังทยอยเข้าให้ปากคำอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนายธีรศักดิ์วิริยะกมลพันธ์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็บอกว่าขณะนี้นะคะการตรวจสอบโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในพื้นที่ 16 โรงเรียนของอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ แล้วก็กำลังรอผลการตรวจคุณภาพพื้นยางปูสนาม จากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็มีการประสานไปยังสำนักงานโยธาธิการและก็ผังเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อขอใช้อุปกรณ์ตรวจพื้นคอนกรีตสนามฟุตซอลนะคะ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนมากที่สุด ส่วนการสอบปากคำครูจำนวนกว่า 100 รายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตรวจรับงานสร้างสนามฟุตซอลนะคะ ขณะนี้บอกว่าใกล้ครบถ้วนแล้ว ขณะที่ผู้บริหารบริษัทที่ยื่นเสนอราคาบางรายก็มีการติดต่อขอเข้าชี้แจงในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ และก็ตามค่ะหากว่าไม่มีบริษัทใดเข้าชี้แจงให้ข้อมูลก็ไม่เป็นไรค่ะ บอกว่าทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นมีพยานหลักฐานมากพอที่จะดำเนินการได้ และก็คาดว่าจะสามารถสรุปผลการตรวจสอบสนามฟุตซอลในพื้นที่อำเภอโนนสูงได้ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ก็มีการขยายผลไปตรวจสอบในอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานด้วยมา
ใช่ค่ะ